กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมนั้นก็จะมาสรุปอัปเดต Survive the Night เวอร์ชัน 3.5.0 นะครับ ซึ่งอัปเดตในเวอร์ชันเนี้ยผมบอกตามตรงเลยว่าของที่เพิ่มมาโคตรเยอะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลย เนี่ยครับ เยอะโคตรๆเลยอะเยอะมากอะหลักๆที่ผมโฟกัสไปสำหรับของในอัปเดตเนี้ยครับ นั่นก็คือ แมปใหม่กับเกียร์ใหม่นะครับ ที่ผมโฟกัสไปหลักๆ โอเคก็ก่อนที่เราจะไปฟังอัปเดตในครั้งนี้กันนะครับ ผมก็ฝากที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยงั้นเราไปฟังอัปเดตครั้งนี้กันเลย มากันที่อัปเดตแรกครับกับแมปใหม่นะครับ มีชื่อว่า Municipal Sewer นะครับ ซึ่งแมปนี้มาจาก Before the Dawn 2 นะครับ คือก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี้ย ผมลองไปสำรวจคร่าวๆดูแมปนี้ละ คือแมปมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเล็กๆนะครับ เป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ครับ แถมอย่างลึกอะทางโคตรลึกมากอะสำหรับไอ้แมปเนี้ย แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับแมปนี้ครับ นั่นก็คือทางแยกโคตรเยอะ อันนี้ผมพูดจริงนะครับ คือถ้าเกิดใครลองไปเล่นดูดีๆจะรู้ว่าทางแยกมันเยอะขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็เจอสี่แยกบ้าง เจอสามแยกบ้าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้เป็นต้นอ่ะ ทางแยกเยอะจริงๆอ่ะสำหรับแมปนี้นะครับ ก็หากใครสนใจที่อยากจะลองไปเล่นแมปนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับแมป Municipal Sewer อัปเดตอันต่อมาครับกับเกียร์ใหม่นะครับ เกียร์นี้มีชื่อว่า Wrench นะครับ หรือก็คือประแจนั่นเอง ความสามารถนี้ก็สามารถซ่อมประตูที่ถูกฆาตกรตีได้นะครับ ซึ่งประตูที่มันจะสามารถซ่อมได้ต้องโดนฆาตกรตีก่อนครับ คือมันจะสามารถซ่อมได้ แต่ถ้าเกิดมันโดนทำลายจนแบบเหลือแต่ขอบประตูแล้วเนี่ย อันนั้นคือมันซ่อมกลับขึ้นมาไม่ได้ครับนะ ไม่สามารถซ่อมกลับขึ้นมาได้ มันซ่อมเฉพาะประตูที่โดนฆาตกรตีแล้วมันยังไม่พังเท่านั้นนะครับ มันซ่อมได้เท่านั้นอะอัปเดตต่อมาครับ นั่นก็คือ perk ใหม่นะครับ perk อันนี้มีชื่อว่า Protecting Coating นะครับ เป็น perk ที่ใช้คู่กับ Murch's Repair Tool นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับ นั่นก็คือเพิ่มเลือด 1 หน่วย แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้คู่กับ Murch's Repair Tool แล้วเนี่ย แล้วเราไปซ่อมประตูที่แบบมันยังเป็นประตูสมบูรณ์ยังไม่ได้ถูกทำลายยังไม่ได้ถูกฆาตกรตีอะไรพวกนี้ คือถ้าเกิดเราไปซ่อมประตูที่สมบูรณ์อ่ะ มันจะทำให้ไอ้ประตูนั้นอ่ะกลายเป็นอมตะชั่วขณะนะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจะนานหรือเปล่า เพราะว่าคำอธิบายของ perk มันก็ไม่ได้บอกระยะเวลานะครับ คือถ้าเกิดใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้ครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะไม่นานนะครับ ประมาณ 2-3 วิเนี่ย ถ้านานเกินไปมันก็โกงเกินไปนะครับสำหรับ perk เนี้ย อัปเดตต่อมาครับกับสกินเกียร์มาใหม่ถึง 2 สกินด้วยกันครับ อันแรกเป็น Murch's Repair Tool นะครับ เป็นสกินของ Wrench อันที่ 2 เป็น Spikegrass นะครับ เป็นสกินของ Bear Trap ซึ่งไอตัวเนี้ยมันหน้าตาเหมือนไอตัวใดสักตัวหนึ่งที่มันเป็นไอตัวหนามจาก Plants vs Zombie อ่ะ ซึ่งผมเองก็จำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรกันแน่ใน Plants vs Zombie อ่ะ อัปเดตอันต่อมาครับ นั่นก็คือสกิน Slasher อันใหม่นะครับ ซึ่งสกิน Slasher อันใหม่นั่นก็คือตัวนี้เลย ชื่อว่า Captain Hook นะครับ เป็นสกินของตัว Lady คือไอตัวเนี้ยมันมาจากเรื่อง Scooby-Doo อ่ะ ซึ่งผมเองก็จำชื่อใน Scooby-Doo ไม่ได้แล้วว่าไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรกันแน่เนี่ย ใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เป็นของตัว Lady นะครับสำหรับสกินตัวเนี้ย ก็ไม่ทราบว่าทำไมช่วงเนี้ยเลดแกถึงทำสกินให้กับตัว Lady บ่อยขนาดเนี้ย เพราะว่าตัว Lady เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ คนเขาไม่ค่อยใช้กันอ่ะ ต่อให้ใช้ก็เห็นได้น้อยมากครับนะสำหรับตัว Lady ก็ไม่ทราบว่าทำไมแกถึงต้องทำให้กับตัว Lady บ่อยขนาดเนี้ย อัปเดตต่อมาครับนั่นก็คือมีการเพิ่มอวตารอันใหม่มา 1 อวตารด้วยกันครับ นั่นก็คืออันนี้เลย ชื่อว่า Rachjumper นะครับ หรือก็คือตัว dev ของ Survive the Night นั่นแหละ คือไม่ทราบว่า Red แกเองอ่ะ คิดอวตารไม่ออกหรือไงก็เลยเอาตัวเองมาทำเป็นอวตารซะเลยอ่ะแปลกดีอ่ะ คือถ้าเกิดมันมี dev คนอื่นอยู่ด้วยอย่างคนเขียนสคริปต์หรือคนสร้าง map อะไรพวกนี้มาอยู่ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเลดแกเองจะทำไหมถ้าเกิดทำก็น่าจะดีอยู่นะครับสร้างสรรค์ดีอะเอาตัวเองแล้วก็เอาทีมงานเนี่ยมาทำเป็นอวตารในเกมอ่ะดูสร้างสรรค์ดี แล้วก็มาถึงอัปเดตอันสุดท้ายครับ นั่นก็คือได้มีการเพิ่ม bonus task ให้กับ map เพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง map ที่เขาเพิ่ม bonus task ให้นะครับ นั่นก็คือ map Compound นั่นเอง หรือก็คือ Area 51 นั่นแหละครับ ซึ่ง bonus task ที่เขาเพิ่มให้นั่นก็คือเก็บ beacon ให้ครบ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า UFO มันจะออกมาจาก โกดังเก็บของมั้งอันนี้ไม่มั่นใจอะถ้าเกิดใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ quest อันนี้ ต่อมาครับเรามาดูภาพรวมของอัปเดตทั้งหมดแล้วก็อัปเดต change กันบ้างนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของอัปเดตในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่มีของเยอะมากๆเลยครับ เยอะจริงๆอ่ะ เยอะโคตรๆ โอเคก็ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปอัปเดตนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ก็ฝากกดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคก็บ๊ายบายครับ